สวัสดีค่ะ พี่กวีจาก megastudy นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนสารวิทยาค่ะ เรามาเป็นกำลังใจให้น้องๆที่เข้าร่วมการสอบ TGAT และก็ TPAT 3 นะคะ ก็บรรยากาศในวันนี้จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
อยากเข้าสถาปัตย์
ครุศาสตร์ค่ะ
คณะสายสุขภาพเช่นเภสัชไม่ก็แพทยศาสตร์ค่ะ
ส่วนตัวอยากเข้าทันตะค่ะ
ส่วนผมเป็นวิศวะครับ
ตื่นเต้นแต่กังวลนิดนึงไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
ค่ะ
ก็ติวมาเยอะอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ต้องมาดูตอนสอบจริงอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง
ก็นานพอสมควรค่ะ
มีTGAT 2ค่ะที่กังวล
เพราะอะไรอ่ะ อันนี้กังวล part ไหนคะ
part สองเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นเอกภาษาก็เลยไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่
ก็รู้สึกกังวลและตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
ก็อ่านหนังสือมาเป็นอาทิตย์อยู่ค่ะ แล้วก็กังวลTGAT 3เป็นพิเศษ เพราะว่าปีนี้เขาเริ่มปรับแนวการให้คะแนนแบบใหม่
70 ค่ะ
70 80
โอเค
50แล้วกัน
50%ค่ะวันนี้ล่ะ
50เหมือนกันค่ะสัก70 50กัน
ก็หนูมองว่าก็ถ้าเกิดสามารถแบบเตรียมตัวให้แบบได้มากที่สุด ก็อยากให้แบบรีบเตรียมไว้ตั้งแต่แรกค่ะ มันจะได้แบบเหมือนเราได้ทำทุกอย่างเต็มที่แล้วก็พอทำในข้อสอบไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ก็จะได้รู้สึกว่าภูมิใจว่าได้ทำทุกอย่างแบบเท่าที่อยากทำไปแล้วค่ะ ก็สู้ๆโชคดีค่ะทุกคน
สู้ๆค่ะ แบบว่าคือมันเป็นครั้งเดียวในชีวิตเนาะเราก็อาจแบบว่าอาจจะไม่มีปีหน้าแล้ว ก็ขอให้ทำเต็มที่ค่ะ
ก็คิดว่ามันก็เป็นความฝันของทุกคนเป็นเป้าหมายของทุกคนครับ ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับ ทั้งตัวเองและทุกคนครับ